สวัสดีครับตอนเราเข้าสู่ลุงเริญป้านึก family เพื่อนบ้านบอกน้ำท่วมสวนครับ ฤทธิ์พายุวิภา บ้านสวนพะเยาครับ อุ้ย เพื่อนบ้านบอกน้ำท่วม ให้ไป เก็บขี้กุ่งครับ อ่า ไปดูซิไปดูซิ แต่ลุงเริญ เพื่อนบ้านไปก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยตามไปดูครับผม ว่าจะได้ไหมไม่ต้องไปขุดครับถ้าน้ำท่วมนี่เขาจะออกมาเกาะ ตาม กิ่งไม้ ไปดูครับ ตามเดินเข้าสวน โอ้ย มดก็กัดครับ น่าจะมาจากเสื้อ เริ่มท่วม ท่วมตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ ท่วมเขาก็จะ ออกมาเกาะตามกิ่งไม้ เสียงกบเสียงเขียด นี่สวนลำไยเพื่อนบ้านครับ เขาเก็บไปแล้ว เดินลัดก่อน สวนลุงเริญท่วมแล้วครับ ถ้าอย่างนี้นะ แต่ก็ท่วมไม่นาน คือแดนติดกับสวนลุงเริญ สวนนี้ก็เลย ยังไม่ลงอะไรมากเพราะว่า ท่วมทุกปีครับ แต่ก็ท่วมไม่นาน อย่างมากก็หนึ่งวัน ก็เลยลง พืชผักอายุสั้น มา อ๋อ มีรถเพื่อนบ้านมาจอดแล้ว ใส่ลงไปแล้วดูดิ โอ้ ดูครับ สวนลุงเริญไปครึ่งหนึ่งแล้วแต่ดีว่าไม่ได้ลงอะไรมากมายลงฟักทองลงข้าวโพดครับ เพราะว่าเขาท่วมทุกปีเรายังไม่ได้ถมก็เลย ไม่ลงทุน ใครติดตามครับนี่ นี่เขาจะลอยน้ำมาแบบนี้ครับ อ่า ตัวตัวอีกตัวฟึบโอ้ยกัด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  กัด กัดกัดเก็บก่อนนะครับ ลอยตามมามาแล้วก็จะ ห้อยอยู่ตามน้ำ แมงก็เยอะนะครับ ตัวตะคงตะขาบ ก็เยอะนี่มาอีกตัวแล้วครับ โอ้ย เอาบางตัวก็ไม่ทันนะครับ น้ำไหลแรงกัดกัดกัด โอ้อยู่ใต้ต้นลำไยครับเพื่อนบ้านเยอะ โอ้ตรงนี้ค่อนข้างจะไหลแรงครับ ไหลแรง เฉพาะตรงนี้ได้ไปสี่ห้าตัวครับ ต้นกระถินนี่ครับเขาจะเกาะอยู่ บางที เก็บมันๆก็ลืมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนี่เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่ นี่ครับ นี่อีกตัวครับ โอ้นี่ครับ มีทั้งตัวอ่อนตัวแก่ โอ้น้ำไหลแรง มาตามน้ำแล้วก็ จับเอาได้ ใกล้เสา สวนลุงเลินจะต่ำหน่อยยังไม่ได้ถมดิน นี่สวนเพื่อนบ้านครับรั้วติดกัน สูงขึ้นมาหน่อย อ่าเห็นตัวนึงแล้วครับ เห็นตัวนึงแล้วอยู่ยอดไม้ ใช่ไหมใช่ไหม ยอดลำไยอ๋อไม่ใช่เป็นเป็นแมลงอย่างอื่น อ่านี่ครับตัวนึงว่ายน้ำอยู่ครับ ฟึบอ่ามา โอ้นู่นอยู่ไกลครับน้ำแรง น้ำแรงก็ปล่อย เดี๋ยวไปดักเอาข้างฝั่งโน้นครับ นี่น้ำแรงไปหน่อย ฤทธิ์น้องวิภาครับ ไม่ไหวไม่ไหวไหม ไหวไหมเอาเกาะเกาะโอ้เนี่ยครับ บางตัวเขาก็ เกาะอยู่ตามนี้ครับ อีกตัว อ้าว อ้าวมีตะขาบด้วย ปล่อยเข้าไป โอ้ตรงนี้ขึ้นสูงแล้วครับ เมื่อเช้ามุมนี้ยัง แค่โคนขาตอนนี้ ไปถึงเอวแล้วครับ เจอตัวอยู่บนต้น โอ้หลายตัวครับ หลายตัวหลายตัว อ้าวจับ นี่ครับ อยู่ต้นมะโอต้นส้มโอ ฟึบ สองตัว ฟึบ สามตัวครับ ต้นมะโอนี่สาม ต้องขยับขึ้นมานะครับน้ำแรง น้ำตรงนี้แรงครับ โอ้ ของลุงเริงก็ได้พอสมควร อ้าวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วชุดปราบจี้กุง จี้โปม ชุดปราบจี้โปงยังครับยังมีเยอะในสวนผมนี่เยอะ แต่ไม่รู้มันจะขึ้นไปไหน เอาเลยเอาเลย น้ำนี่บริหารจัดการทุกอย่างครับดู กิ่งไม้ รั้วที่เรากองไว้ ไปหมดเลยสวนฝั่งตรงข้ามก็ท่วมนะครับ ฟังได้เท่ากับลุงเลินแล้ว เราก็ไปเรื่อยๆครับ อีกหนึ่งตัว ตัวใหญ่ อยู่ตรงนี้แหละ เล็ดลอดมาก็ โอ้โหขี้ข้างใน เยอะครับ <coughs> มีตัวครับ นี่ นี่อะไร เอาเจ้าคางคก นึกว่ากบ คางคกก็หลบน้ำท่วม
พวกอยู่อ่ะ ว่าถ้าต่ำโกนะมันข้ามไปลายท่านนะ
หลายตัวอยู่เนาะ อ้าวนี่ไง
เออวันนี้ย่างมาลำไยล่ะ
ลำไย ลำไยเพื่อนบ้านดก
เออ
ดูครับยังไม่ได้เก็บ
โอ้
ตอนนี้เอเอโลเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
นาเลียนเนาะไปทีไปเช็คของนาเลียน
ฮะ
ตะวาสิบสาม
โอ้
สิบสองยี่สิบหก
ตายตายจากยี่สิบห้า พอยังมาถึงลุงเรินวันเมื่อวานสิบสาม
ซื้อไปซื้อบุ้งวันนี้
โอ้ตายตายตาย กว่าจะมาถึงลุงเรินนี่จะเหลือถึงสิบบาทไหมครับ ก็ เนาะ
ถ้ามันได้ขายได้
ไม่ได้ขายก็ส่งให้ญาติพี่น้องได้กิน
ฮะ ได้หลายแล้วปะ โอ้ได้เป็น
นี่อันนี้ป้าจีไปทำอะไรอยู่
มูว่าน้ำน้อง
เออนี่เซียนเซียนขี้โกง
น้ำโลนให้เพี้ยว่ะ
เออเดินกะ
น้ำโลนโลน
เดินเขากลับไปรอบนึงแล้ว เอาขี้กงไปเก็บแล้ว อ่ะดักอยู่ตรงนี้ก็พอได้กินครับ
ในสักกาบตรงนี้เนาะ
ครับ เยี่ยมเซียนเซียนจับขี้โกงนี่คนนี้หากินหมานที่สุด
เห็นเห็นไหมเห็นไหม
นี่เอากลับบ้านไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่
อ๋อ
ยังไม่กลับเลย
อันนี้มาไม่ถึงยี่สิบนาทีครับโอ้ เซียนเซียน เซียน ใต้ต้นลำไย เยอะนะครับเยอะ เซียนจับขี้กุง โอ้โหแม่ผู้ช่วยเกือบเต็ม นี่คนตื่นแต่เช้า โอ้โหแน่นอน
คนอยู่ที่เอง แต่ยุ่งไปยุ่งนี่
คนอยู่พื้นที่ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นง่าย
นะ ม่วนม่วนเฮฮาโอ้มันขึ้นมาอยู่แบบนี้เนาะ อยู่ใกล้ลำเก้าลำไย ฮะ อาหารชั้นยอดโอ้ไหนเนาะครับโชว์หน่อยดิ เกือบเต็มครับเกือบเต็ม โอ้โห เซียนอ๋อง เอาตามต้นกล้วย โอ้โหป่าลำไยครับ อ่าเดี๋ยวลุงจะเก็บไปเรื่อยๆแล้วค่อยไปสรุปยอดที่บ้านนะครับ ค่อยไปสรุปยอดให้เพื่อนๆได้ดูว่าได้เยอะไหม แล้วก็จะมีเมนูอะไรตอนเย็น คอยติดตามครับ นี่ตรงนี้ หนึ่งตัวแล้วสองครับ เอาแมงกี้เห็ด ขี้เห็ดก็มีขี้กงก็มีครับ ไวมากเลยครับ สวนลุงเลินนี่ขึ้นถึง เขตแดนแล้วครับ โอ้ แต่ตอนนี้ฝน เบาลงมาหน่อยแล้วครับ เสียงกบเสียงเขียดร้อง หากี้กุงก็ยังสู้กันต่อนะครับยังไม่มีใครกลับ ผมงานลงเลินครับ โอ้โหน้ำขึ้นไวมากครับต้องถอยขึ้นมาอยู่ด้านบนอีกแล้วครับ ตรงปลายไผ่นั้นลุงเลินเก็บเมื่อเช้านี้ ตอนนี้ลงไปไม่ได้แล้ว โอ้ขึ้นไวขึ้นไวครับ สวนลุงเลินเหลือประมาณ สักหนึ่งงานที่ยังไม่ท่วม คาดว่าจะ ขึ้นทั้งหมดนะครับ ไหลแรง เอาละครับ ตรงริมกอไผ่นี่ลุงเลินจะจอดรถนะครับ เวลาเข้าสวน ตอนนี้เต็มหมดแล้วครับ เต็มหมดแล้ว อ่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะกลับไปสรุปยอดให้ เพื่อนๆได้ดูครับ โอ้ น้ำมาแรงมาก โอ้อยู่ไกลๆแล้วนะครับ อ่ะ บางคนก็ยังสู้ไม่ถอยครับเดี๋ยวลุงเลิน กลับก่อนน้ำขึ้นสูงมากแล้วครับ โอ้นี่ทางเข้านะครับดูดิ จะขึ้นถึงทางเข้าละ เดี๋ยวค่อยสรุปยอดที่บ้านนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝนยังลงต่ออาจจะไปเก็บเพิ่มครับ เดี๋ยวคอยดูป้านึกกลับจากโรงพยาบาลว่าจะทำอะไรกินครับคอยติดตามครับผมฝนยังตกต่อเนื่องครับ โอ้โห แป๊บเดียว เอาจี้กุงไปเก็บ กลับมาเต็มสวนป้านึกแล้ว ที่เก็บ ขี้กุงเก็บขี้โปมก็ยังเก็บเหมือนเดิมครับสู้จริงๆท่วมหมดแล้วครับสวนป้านึก สวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีป้านึก
สวัสดีเจ้าป้านึกไปหาหมอกำลังมา
ป้านึกมา ข้าวก็ไม่กินรีบมายกยอครับ โอ้โห
มายกย้อกลางสวนแม่นึกนี่
ยกยอกลางสวนรอบเช้ามาเก็บ ขี้กุงขี้โปม
ทำมงเข้าเข้าโกนนั่นโลดมดอะไร ที่กง
รอบบ่ายก็ มายกยอปลาขี้กุงก็ได้ไปเยอะละเดี๋ยวดูว่าเย็นนี้จะทำอะไรกิน เอาปานึกยกดูซิ
โอ้ ที่เอาไปนี่
โอ้โห ตรงนี้เป็นที่ที่ลุงเลินจอดรถนะครับ เวลาเข้าสวนจะเอารถมาจอดตรงนี้ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว ไหนดูสิ โอ้
มาตะกี้นี่โอ้
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ก็ประกาศเสียงตามสายเตือน เรื่องน้ำท่วมอยู่ครับ
พักมาได้
เออ
หาที่ตื้นๆก็
สวนข้าวโพดป้านึกครับ ตอนนี้ เมื่อเช้ายังเหลืออยู่ประมาณงานหนึ่งตอนนี้ท่วมหมดแล้วครับ ป้านึกยก
เหมือนเหมือนจะถูกเหียเตี้ยแล้วเจ้าป่าบักไอ้นั่ง
อืม ตอนนี้ก็ ในหมู่บ้านก็แจกกระสอบทรายนะครับ บ้านลุงเลินนี่ ก็ขึ้นบ้างแต่ว่ามันมันลดไวครับเพราะมันติดคลอง
บอกโคใหญ่นี่บ่ไหลเนาะ จะมนจะเป็นได้เผาเนาะน้ำแห้งนะ เอายางใส่โจงใส่
ไม่โคนี้ก็เอากันน้ำไว้อย่างนี้แหละครับ เราก็
ไม่ไม่โคข้างล่าง
อ๋อข้างล่างล่ะ ข้างล่างก็จะไหลไปกับน้ำบ้าง
เนี่ยยัดว่าเผาเหี่ยโคข้างล่างนะโค
อ่า
เอาไว้ครึ่งนั่นพอ
อ่าอ่าอ่า เอาขี้โคติดไหม โอ้เอาได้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 สองแต้ม
เจ้าสองแต้ม
ลุงเลินเอาแหมาด้วยนะเนี่ย <laughs> เพื่อจะหว่านแห
โอ้
เออเอา กินทั้งปลาทั้งกี้โปมวันนี้ เนาะเดี๋ยวเขาไปทำเมนูให้เพื่อนๆได้ดู
จอยประสังอะตัวเอาตัวน้อยๆนั่นเหรอยำมือทอดนี่แหละ
อ๋อนี่นะไปทอดเหรอ
เออ
อ่าฮะ ฟักทองปลานึกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมจมน้ำเหมือนเดิมฟักทอง
เดิมเดิมข้าวโพดน่าจะรอดอยู่เนาะ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวน่าจะโอเคอยู่เนาะ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
อืม เมื่อเช้ามาลุงเลินไปเก็บขี้กุ่งนู่นนะกอไผ่นู่นนะ กอไผ่ที่ที่โดนตัดอะ ตอนนี้ลงไปไม่ได้แล้ว น้ำถึงคอแล้วครับ
หมู่สิบหกประการเก็บของแล้วนะขึ้นที่สูง
อ๋อ ของเราไม่น่าเข้าเนาะ
น้ำห้อยซอย
อืม
เป็นห่วงแต่ลูกคุณเชียงใหม่
เชียงใหม่ยังระบายได้ดีอยู่ ฝนตกปล่อย
ที่จริงที่จริงสองคนนี่มาน่าเรียนมาเนี่ยโอ้อยู่พายุจะเข้า
ๆอืม อ้าวยกดูสิ ยาวไปยาวไป อ้าว
โอ้ได้สองแต้มเจ้า
สองแต้มสองแต้มเอาหมาน
โอ้
อย่างนี้ป้านึกสู้ตาย อ่า
<laughs> สู้ตาคำพุ่นนะ
อ่า
มันนึก
ต้องคอยดูน้ำนะป้านึกนะขึ้นไวมากนะ
ใช่
ต้องถอยถอยขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมต้อง ปอเดี๋ยวเอานั่น ต้นข้าวไปไหว้ คุณเนื้อจิม
ได้ได้
ไหว้ปืน
เดี๋ยวจะลอยไปกับน้ำใช่ไหมไม่แน่คืนนี้คืนนี้คงมาเยอะอยู่
ได้ ไม่แน่นะ
มาเยอะก็ต้องไปเฝ้าระวังที่บ้านอีก
ไม่แน่นะพายุไม่ ตอนที่อยู่พะเยามันว่าแห่งสามชั่วโมงจะมาสมทบที่พาอยาก
อ๋อ ครับ อ่า ดู น้ำมา
โอ้
เอาโอ้ติดแน่นอนตัวนี้เอา อ่าหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
แต้มหนึ่ง
อ้าว
ปะโป๊กเจ้า
ทุกรอบทุกรอบไป
ได้ปะโป๊กนี่ก็พอใจแล้วเจ้า
แหไม่ต้องหวานเนาะ
มันต้อง
ลุ้นปะนึกยกยออย่างเดียวพอ
มาแต่งแม่สามกลุ่มจัดงามละ
โอ้โห
มาแต่งร้ายนะพวกเนี้ย
ใช่ ท่วมสวนสวนเราตรงนี้น่าจะยังไม่ลงอะไรเนาะ
อ่า
เพราะว่า ท่วมทุกปี ลงพืชยืนต้นไม่ได้
แต่ว่ายืนต้น แปลงเป็น จักเป็นแถวไปได้ได้สามสี่ต้นได้อยู่
พืช ล้มลุกพืชล้มลุกไปก่อนเนาะ
อ่า โอ้ลูกพุ่นคุณจูนพุ่นตกขนาดนะ
เอายก
เอา
อ้าวได้
อ้าว หนึ่งแต้ม
อ่ารอบละหนึ่งแต้มก็โอเคนะปลาอะไรเนี่ย
ปะโป๊ก ปะโป๊กน้อยเจ้า
อ๋อปลาปกน้อย ไปทำอะไรกินนะแม่
โอ้กอดกรอบ
ไม่ไม่ตั้งเพลินๆน้ำทุดท่วมนะ
<laughs> เฮ้ย
โอ้
เจอ
โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่
มาตกกี้นี่นะ
อืม เอา
ถ้ามาแต่เจ้าก็ได้หลายแล้ว
นะเรามีเรามีกิ๊กกี้โป่มแล้วคั่วกี้โป่มก็สุดยอดแล้ว
ตอนนั้นมา
ลองยกดูซิป้านึก
ยกมือเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยมีไหมรอบนี้มีแต้มไหม อ่าไม่ม
โอ้มันมีแต้มี
ไม่มี
คุณ
โอ้
คุณต้นแม่
น้ำมาน้ำมาข้าวโพดป้านึก ข้าวโพดกิน โอ้โหไม้ดีๆก็ จะเก็บลอยไปกับน้ำหมดแล้วเนี่ย ไม่มีเวลาเก็บ
เดินหาที่โครงของเขาละ ที่เดินได้นี่จะหลายนี่
อ้าวยก ยกดูซิ ไม่มี
วาวสองรอบแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวลุงเรินเดินหากี้กุง ไปเพิ่มกัน ก็นานๆทีจะเข้าเนาะ
อืม
เอาเอา
ป่าขึ้นป่าล่องอะ
พอได้ทอด มื้อเย็น
จะ
อ๋อ
ปากข้างลาย
ปลาข้างลาย ยกดูสิปนึก
อืม
อ๋อพอได้พอได้ สรุปปานึก
<laughs> ปานึกมาละ
ได้แค่นี้
ได้แค่เนี้ยตั้งประเมินกับคำเห็นละ
เอา อืมเอา มื้อเย็นสองเมนู
อ่า
จิโปม กับปลาทอด
กัวจิโกงปลาทอด
<laughs> อ้าว โอเคครับ หากินแบบบ้านๆครับ เริ่มแล้วครับเมนูมื้อเย็นปะนึก คั่วกี้กุงใช่ไหม
กัวจิโกง
แล้วก็ ทอดปลา วันนี้ลุงเริงกับปะนึกไม่ลงทุนสักบาทนะครับ หากินแบบบ้านๆครับ ทอดปลาคั่วขี้โกงปะนึกจะตำน้ำพริกด้วยใช่ไหม
อันนี้จะตำน้ำพริกเลย
อ่าจะแบ่งไปตำน้ำพริกกินกับผักสดบ้านสวนครับ โอ้โห ลุงเลิน นี่โบราณเขาว่าการปลูกบ้านปลูกต้นไม้อย่าให้ใกล้น้ำ นี่ครับต้นมะหนุนยี่สิบห้าปีครับ ต้นขนุนครับ ของลุงเลินลงดีว่าลงตรงนี้มันไม่มี ไม่มีอะไร โหโชคดีไป น้ำเข้าหลังบ้านครับ ทะลุกำแพงเข้ามาโอ้โห ภาวนาคืนนี้อย่าให้ขึ้นสูง ลุงเลินบ้านชั้นเดียวเลย อืม ต้นไม้ใหญ่นี่คงจะต้องจัดการแล้วครับ ตาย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  ตกใจหมดเลย
ดีแล้วก็ล่มใจอัน หอกว่าไกลเนาะ
เออ ล้มมาทางนี้ ทางไม่มีอะไรโชคดีไป
ต้นสูงๆนะกะ
เออ
อย่าไปใกล้เด้ออย่าไปอย่างนั้นเก็บ
ต้นขนุน ยี่สิบห้าปีแล้วครับ ใต้เล้าข้าวลุงเลินท่วมหมดแล้วครับ โอ้โห ปีที่แล้วเชียงใหม่ ปีนี้มาท่วมที่พะเยาอีกแล้วครับ โอ้ย อ้าวกับข้าวบ้านสวนครับวันนี้ มื้อเย็นครับ ขัวกี้กุงยี่โปมครับ
แต่บ่ได้กินให้พอนะเจ้า
ปลาทอด น้ำพริกข่า น้ำพริกกี้โกงแล้วก็ผักบ้านสวนครับเอาวันนี้ไม่ได้กินให้ดูนะครับ ฝนมาจะรีบเก็บของเก็บอะไรเตรียมเผื่อน้ำท่วมครับคลิปนี้ลุงเริญป้านึก family ขอลาไปก่อนครับผม ป้านึก
สวัสดีเจ้า ช่องลุงเริญป้านึก family ก็ขอลาไปก่อนเจ้า
คร
บ๊ายับาย
บบ๊ายบาย อันนี้เป็นโรงสีเก่านะครับ ทางเข้าสวนลุงเริญ เขาเอารถอีต๊อก เอาอะไรมาเก็บโอ้โหไปหมดเลย โห มันพัวครับน้ำขึ้นถึง
มันพอมันเปิดปุ๊บน้ำกระโบ้เข้าไป
เมื่อวานเสียงครุ่ม
เลือดนี่มันท่วม
เรียบร้อยเลยครับ
หมูก็ยืนอยู่ในน้ำแล้ว ถ้ามันขึ้นมากับหมูตายมันก็ต้องขึ้นมา เอาเข้ากองเขามาได้ไปเทศเขาเอาเข้ากองมาโลกใจ โอ้เอาน้ำมาท่วมก่อน
ไม่เป็นไร เราก็ ให้คนที่เขา เดือดร้อนเนาะ เราก็ไม่เดือดร้อนมากก็หากินเองได้
น้ำแห้งแล้วของเรา
เออนี่น้ำแห้งแล้วครับ ตามหาป้านึกเอ้า เก้าอี้ใครเก้าอี้เราวะนะ
เออเขาอีแม่ล้มมานั่งตั้งจำ พูดไปรถกี่กูพูดกี่กูห้อง
เออ ไหน โอเคโอเค เดี๋ยวจะเก็บขี้กุงเพิ่ม ตามหาป้านึกมาอยู่ที่หลังสวนเหมือนเดิมครับ
ตัว วันนึก
ยกยอ
วันนี้ป่าปกป้อมป่าปกน้อยขึ้น
ได้ไหม
ได้ป่าปกน้อยเนี่ยค่ะมัน
เออไม่เดินก็ได้ตัวเล็ก
ไม่เดินได้แต่เจ้าไม่เดินได้ป่าใหญ่ไปแล้ว
อืม
ป่าเพี้ยน
ฮะ มันหลุดสระเข้ามา
นุดซ้ายลีมันอ่ะป่านุดก็เสียตัวแขนตัวแขนนี่น่ะ
เออ
ปลาดุกสองพันตัว
เหรอ
เออ
โอ้น้ำท่วมเนาะบ่อเลี้ยงปลาออกหมดเนาะ แต่ว่า
ออกสองพันตัว
มันออกตั้งแต่เมื่อวานนี่เราก็เมื่อวานนี้น้ำ
ไหนแล้วไม่รู้วันเนี้ย
น้ำมันเชี่ยวมาก
ลุงเนินว่าเราจะทำชาเราจะไปทำสักเม็ดนี่เลยเนี่ยอันรุดไปหมดแล้ว
เออ เอาเอาเอาลุ้นลุ้นป้านึก เดี๋ยวจะเก็บขี้กุ่งด้วย
พ่อพ่อไปเก็บตรงแถวนั้นน่ะได้
ไหน
เลี้ยงหัวเขาเนี่ยกันทานนะท่านนะ ตอนนี้ตุ้มเนี่ย
เออ ลืม
นั่นว่าที่กรุงนักขนาดนี้
ลืมโทรศัพท์มาอีกแล้วมาก็ลืมเอา
ตะกี้มันห้องจนโดนนะ
เดี๋ยวจะเดินดู
ไปแล้ว
นี่สวนข้าวโพดป้านึก ยังรอดอยู่เนาะ โน่นมีคนเดินเก็บแล้วน่ะ
แม่ล้ม
อ๋อ ลมเดินเก็บขี้กุง
ตรงนั้นมันสูงมันไม่ท่วมหรอก
ฮะ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้มันเป็นโค้งหักศอก ทุกอย่างก็จะมากองอยู่ตรงนี้ ตรงท้ายตรงหัวสวนเราเนี่ยโอ้โห
ไม่มันมันเกิดเก้าเดียถ้าผมมีเก้าเดียไปละ
งานช้างเลยนะเนี่ย
เผาอย่างเดียวนะเอ้า น้ำมันขึ้นนี่ก็หมูไอ้นบยืนอยู่ในน้ำอะหมูยืนอยู่ในน้ำเมื่อคืน
อ่า
มาเข้านี่เนี่ยแม่น
เอายกดูสิ ลองยกดู เอาจำทีหรือห่างมา
จำปี
จำทีโอเค
ว่าปลามัน
ได้กูตัว
ปลามันไปไหนต่อไหนแล้วไม่
สำหรับใครที่เจอกับอุทกภัยร้ายแรง ขอให้ปลอดภัย ลุงเริญป้านึก family ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผม